ล้อระเบิดมายาง รั่วยางแตกนะครับ แดงนะครับ ก็มาที่GODTOWAอีกแล้วนะครับผมแต่วันนี้นะครับมาแบบแปลกๆนะครับ แต่เราก็จัดการได้ครับสำหรับเคสแปลกๆป้ายแดงคันนี้นะครับ คือประเด็นคือลูกค้านะครับล้อระเบิดมารั่วยางแตกนะครับ ผมระเบิดมานะครับเป็นล้อ 18 นะครับผมซึ่งเป็นยางที่ติดจากรถนะครับ แล้วประเด็นสำคัญหาซื้อยางไม่ได้นะครับอยู่ต่างจังหวัดนะครับ วันนี้ขับรถไกลมาถึงกรุงเทพนะครับ ก็ใส่ยางอะไหล่มาแล้วก็มาเปลี่ยนยาง เปลี่ยนยางนะครับ ตรงรุ่นนะครับสำหรับรถ Alphard Vellfire ตัว 40 นะครับผมซึ่งเป็นล้อ 18 เหมือนกันนะครับ เป็นของโตโยนะครับ ซึ่งเรามีสต็อกนะครับ เพราะเรามียางราคาถูกนะครับ เป็นยางถอดป้ายแดงมา ซึ่งลูกค้าไม่ต้องรอนาน ไม่ต้องจ่ายราคาแพง สามารถติดตั้งได้ทันทีนะครับผมใครที่เจอปัญหาแบบนี้นะครับ ลองปรึกษาดูครับที่GODTOWAครบทุกอย่างเรื่องรถ Alphard Vellfire